สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ได้หอยนางรมเอามาก้อย ก้อยหอยนางรมคือจังก้อย หอยปังคือจังก้อย หอยหอมก้อยหอยเชอรี่เฮานี่ครับ มา ของทะเล หอยนางรมเอามาก้อยคือหอยนาเฮานี่ มันสิเป็นแนวใดมันสิคักอยู่บ่พี่น้อง ผมว่ามันก็สิแซ่บคือกันนะ ขึ้นชื่อว่าหอยเนี่ยมันต้องแซ่บนะพริกป่นลงนะครับ ข้าวคั่ว นี่ อันนี้บ่ได้ลามกเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นชื่อว่าหอยนี่มันแซ่บอีหลีนะครับ หอยหอม หอยเดือ หอยเชอรี่โอ้ยหอม เบิดหอยปังหมดนะน้องพี่น้องมื้อนี้สิก้อยใส่น้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวย จะบ่ใส่ผงนัวนะครับพี่น้องเพราะว่าหยังน้ำปูร้าพาแซ่บเพิ่นมีความนัวอยู่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ผมใส่แล้วนะครับ น้ำปูร้านี่ <laughs> ใส่เข้าไปเลยสองช้อนครับ ไม่เค็มไม่คาว ไม่เหม็นโหน่งไม่ติดปากติดมือนะครับ สี่ร้อยมิลลิลิตร หนึ่งขวด น้ำปลาเนี่ยนิดนึงอืมอืมมาบัดนี้มักนาวอืมก้อยแบบเฮาก้อยหอยปังเลยอืมพี่น้อง มักนาวบ่ได้ใส่หลาย ใส่เอาความหอมของน้ำน้ำมักนาวซื่อๆอืมอืมใบผักโคเล มาบัดนี้พี่น้อง นี่อู้ป๊าดโธ่อุ้ยหอม คือหอมข้าวคั่วนี่ครับ เป็นจานก้นเลิกครับพี่น้อง เบิ่งคือจังน้อยๆบ่น้อยนะครับ อันนี้เกือบโลนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาโลหนึ่งเหลือไว้อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าหยังยันกินบ่เบิดมันหลายหลายนะครับ มาบาทนี่ซีมก่อนดูอืมโอ้เข้าท่าพี่น้อง ก้อยหอยนางรมบัดโธ่ประมาทบ่ได้นะพี่น้องทำเป็นเล่นไปนะนี่ครับแซ่บนะนี่อืมแต่หอยปังหอยเชอรี่เขาก็ยังก้อย หอยนางรมก็เอามาก้อยคักคือกันนะครับ มาบาทนี่ครับ อืมผมมีแต่ยอดกฐินฝนมันตกกับมันดึกแน่พี่น้อง กินก้อยหอยรอบดึกอืมอืม อืม แซ่บ อืม อืม ผักกับบ่ค่อยงามปานใดแช่ตู้เย็นไว้ครับ แต่ว่ายังสดยังกรอบ แต่ว่าปลายผักอยากซ้ำ อืม เสียดายเนาะพี่น้อง มันยังกินได้อยู่ อืม ผู้บางคนได้หอยนางรมมากะตำ กินกับน้ำจิ้ม กินกับพริกเผา แบบนั้นมันกินเบื่อนะพี่น้อง แม่นบ่ครับ ผมว่า มันกินเบื่อแล้วแบบนั้น ได้หอยนางรมมาเอามา ตำเอามายำ เบิ้งผมว่าเอามาก้อยเบิ่งก่อนนะ แต่หอยขมหอยโข่งหอยปังหอยเชอรี่ก็ยังก้อยได้อะ สดคัก ไอ้ หอยทะเล อันนี้ผมซื้อไว้เป็นเกือบอาทิตย์ ประมาณห้ามื้อแล้วผมถามเพิ่นว่าเพิ่นเก็บไว้เป็นอาทิตย์แม่นดีพี่น้องห้ามื้อเลยนี่ผมยังได้เอามาก้อยเพราะว่า ซื้อมาพร้อมกันกับปลาหมึกกับกุ้ง ก็เลยเก็บหอยไว้ก่อนเพราะว่าเฮ็ด มื้อละเมนู คุณนะ อืมแซ่บ ได้ข้าวเหนียวมื้อนี้เนาะพี่น้อง อืม งามครับ หอย อืม พูดถึงของทะเลผมซื้ออยู่ตลาดใน พิบูลเพิ่นมาตลาดแลงนะครับ สด ของเพิ่น ร้านเพิ่นจะอยู่ข้างนอก แถวแถวร้านจอดรถ ฝั่งอะไรเยื้องๆสนาม ฟุตบอลเนี่ยครับ ของมันสด ถ้าใครมาเที่ยว แถวไอ้ จังหวัดอุบลแถวอำเภอพิบูลแนะนำว่าครับเพื่อแบบจะกินของทะเลตลาดแลงร้านจะอยู่แถวแถวร้านจอดรถ มันสดของร้านนี้ครับ สดอีหลี อืม ผักกรอบก็จนเบิด <laughs> ของเนี้ยมันเข้ากัน อืม อืมเบิ่ง โตหอยครับ งามแฮง โตใหญ่ อันนี้เป็นหอยไทยนะครับ นัวนัว อืม โอ้ยอ้วนงาม <laughs> โอ้ยคัก บำรุงกำลังเพิ่นว่า ก้อยหอยนางรมเทื่อแรก ปรากฏว่าแซ่บผ่านนะครับพี่น้องหวานพร้อมแซ่บกว่าหอยแนวอื่นอีก <laughs> ยังบ่ได้กินอึ่งนำเขาอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยคักคักคักขาดอย่างเดียว ขาดข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง <laughs> ก้อยหอยมันต้องมีข้าวเหนียว โอ้คักคักคักโอ้ยบ่แม่นหยังดอกเอามาลองก้อยเบิ่งนะครับพี่น้องแซ่บเข้าท่าผ่านผ่านผ่านนะครับเอาลองเอาไปก้อยเบิ่งนะครับคือเฮาก้อยหอยเชอรี่คือเฮาก้อยหอยปังคือจังเฮาก้อยหอยขมนี่แหละครับใส่บักพริกข้าวคั่วผู้ใดมักตะไคร้ก็ซอยใส่น้ำมักหอมก็ซอยใส่น้ำแต่ผมก้อยแบบลาวๆบ้านเฮาที่ผมบ่ใส่ผงนัวตอนแรกที่ผมบ่ใส่ผงนัวผมใส่น้ำปูร่านะครับเพราะว่าน้ำปูร่าเพิ่นจะมีความนัวนะครับแล้วก็บ่มีความเหม็นคาวบ่เหม็นโน่งและที่สำคัญบ่ติดปากติดมือกินในห้องแอร์ได้ก้อยในห้องแอร์ได้ตำในห้องแอร์ได้นะครับพี่น้องแล้วก็ขนมจีนนะครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเดือนนี้ลงใหม่ ห้าหมื่น ซองนะครับสำหรับขนมจีนอ่ายังมีโปรคือเก่าสิบแถมหนึ่งนะครับผมห่อละสิบบาทนะครับพี่น้องสิบแถมหนึ่ง ยี่สิบแถมสองนะครับผมเก็บไว้ได้นานถึงหนึ่งปีนะครับพี่น้องเพราะว่าขนมจีนเฮ็ดมาจากแป้งสดนะครับผมทำมาจากแป้งสดนะครับอ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจฝากพี่น้องสู่คู่สู่คนเมนูนี้นะครับผมเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ใหม่แปลกแหวกและก็แซ่บนะครับพี่น้องฝากมันเป็นเมนูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วสำหรับบ่แดงให้ผู้อื่นเพิ่นเห็นนำนะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือได้แก้วมณีโชติโทษให้ไก่จะได้มาผ่านนะครับลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ